นี่คือรางวัลเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ทางสถาบันอยากจะมอบให้กับคนที่ชนะวิ่งมาราธอนครั้งนี้ เชิญมอบครับ โรตีครับ Are you ready?
I'm ready every time.
อัฟฟานครับพรุ่งนี้เรามีกิจกรรมอะไรครับ
วิ่งมาราธอนครับ
ฟีคิดว่าฟีจะวิ่งชนะไหมครับ
ชนะแน่นอนครับ
明日マラソンをフィクリしますか？
降りる。
そしてあなたはあなたがこそと思いますか？ما هو شعورك في خوض سباق الماراثون غدا؟
أشعر بعدم الارتياح لنومي لهذه الليلة، فأنا متحمس جدا، وأعتقد أن سباق ماراثون في هذه المرة يترك انطباعا جيدا لي ولجميع المشاركين.
Bagaimana perasaan anda itu untuk berlari maraton esok?
Saya berasa sangat bersedia dan saya harus menduduki tempat pertama.
Lisi, berapa kilometer kita berlari esok?
Sepuluh kilometer.
What are we going to do tomorrow?
Everyone, we are going to run a marathon tomorrow, starting from Bangkalusunge to my school.
Your thing is so far?
It's far, but this is challenging. Everyone who watches this video, don't forget to like and share. Let's see together.
สตาร์ทพร้อมไหมที่จะวิ่งมาราธอนวันนี้
I'm ready every time.
อันนี้ อ่ะ
I'm ready every time.
أنا مستعد.
ฟาอิดครับวันนี้เรามาทำอะไรครับ
มาแข่งวิ่ง
แข่งวิ่งเหรอ ชนะไหม
ชนะ
แน่นอน แน่นอน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือตั้งแถวแล้วพร้อมที่จะวิ่งนี่ก็คือเด็กๆนะครับผมเดี๋ยวพร้อมไหม
ค่ะ
ฮะซื่อซื่อซื่อๆอะ Lari pe nak kali pacak pe eh? Apa? Benar tak?
แน่นั่นแน่
Benar. Lima lima. รู้สึกไงครับที่จะวิ่งวันนี้ คิดว่าชนะไหม
ชนะแน่นอน
แน่นอน แน่นอนเหรอแน่นอนอะไรรองเท้ายังไม่พร้อมเลย คิดว่าชนะไหมแกไม่ละซะหายาจอ
เรื่อย
เรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อวิ่งพร้อมจะวิ่งไหมครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเหรอ Are you ready? ที่หนึ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าน้องจะสามารถคว้าแชมป์ไหมเราไม่รู้ว่า <laughs> เดี๋ยวดูหน้าก่อนเดี๋ยวดูหน้าก่อนแล้วเราเชื่อเราเชื่อว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูที่หนึ่งว่าที่หนึ่งเนี่ยจะหน้าคนนี้ไหมอะไรครับอะไรครับมันคืออะไรครับเอ้า <laughs> ทำไมหยุดแล้ว
เหนื่อยเลย
แล้วจะได้ที่หนึ่งได้ไง
ไม่ต้องห่วงว่าได้ที่หนึ่งเพราะว่าวันนี้มีความสุขมากก็พอครับ
ไอ้ไอ้เป็นอะไร
Amor.
เอามาเหรอ
Pergi ah. Pergi sungguh. Lima kilo.
โอ้จังหวัดตีไงnak ambil gambar hati orang tiga. ทุกคนครับเส้นชัยครับคนแรกเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคนแรกคือใครนั่นก็คือสุเลมาน Masuk mana tu?
Sedap.
ขอสามคำสกี้
ลอยจังหู้
<laughs> ของรุ่นเด็กนี่คือที่หนึ่งขอสามนะเด็ก
Oh ya.
ขอสามคำขอสามคำ
เออเออเต
เออเลยเตโอเคนะครับนี่คือรางวัลเล็กๆน้อยๆที่ทางสถาบันอยากจะมอบให้กับคนที่ชนะวิ่งมาราธอนครั้งนี้เชิญมอบครับโรตีครับ What are you going to do?
Today I'm playing soccer.
Huh?
Playing soccer today.
Soccer today?
Yeah.
So
Audio preview.